รักโลเล โตมอนกับสาลิกา ทั้งคู่คบหากันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย รักกันมาก โตมอนเองก็เป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย ทั้งครอบครัวเองก็ไม่รังเกียจแม้ว่าทั้งคู่จะออกมาอยู่กันก่อนแต่งงานก็ตาม สาริกาทำงานเก่ง ทำงานที่ห้างสรรพสินค้าไม่นานก็ได้เป็นผู้จัดการสาขา ส่วนชายหนุ่มเองก็ก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากเช่นกัน เหนื่อยไหมจ๊ะ วันนี้นะ เห็นหน้าซีดๆเหงื่อซกเชียว ไม่หรอกค่ะ แล้วโตล่ะ งานเยอะไหม เบื่อหรือเปล่ากับข้าวถุงที่สาซื้อมาน่ะ สาไม่มีเวลาทำกับข้าวดีๆให้กินเลย ไม่เบื่อหรอกจ้ะ กับข้าวถุงมันก็อร่อยดีเหมือนกัน ก็สาออกไปทำงานนอกบ้านเหมือนกันกับเราจะเอาเวลาที่ไหนมาทำกับข้าวหรอจริงไหม จริงจ้ะ แต่สาก็กลัวโตจะเบื่อ นี่ก็ซื้อแต่ร้านป้าแสร้านเดียว ร้านอื่นก็ไม่มี ไม่ต้องคิดมาก อะไรเราก็กินได้ทั้งนั้นแหละ ไปอาบน้ำเถอะ เดี๋ยวเราจะแกะใส่ถุงแล้วก็อุ่นข้าวรอ จ้ะ เดี๋ยวมานะ สาริกาอยู่กับโตมอนแบบนี้มานาน เอาใจใส่กันทุกอย่าง ชีวิตรักราบรื่นชื่นมื่น ต่อมาโตมอนได้เลื่อนขั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งมาสมัครงาน และเธอก็ได้มาเป็นผู้ช่วยเขา เป็นยังไงบ้าง มีตรงไหนไม่เข้าใจหรือเปล่า ก็งงๆหลายส่วนอยู่นะคะ แต่ว่าฟังพี่โตอธิบายแล้วก็พอจะเข้าใจ ตรงไหนที่ไม่เข้าใจก็บอกได้นะ เดี๋ยวพี่สอนให้ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่โต พี่โตเป็นหัวหน้าที่ใจดีกับลูกน้องมากๆเลยล่ะค่ะ จี๊ดสาวพนักงานใหม่ทำงานร่วมกับเขา เธอรู้สึกชอบเขาตั้งแต่แรกเห็น เข้าใจไหมที่พี่อธิบายไปอ่ะ เข้าใจแจ่มแจ้งแดงแจ๋เลยล่ะค่ะ อย่างพี่โตเนี่ย ถ้าได้เป็นครูเป็นอาจารย์น่าจะเหมาะนะคะ โอ้ย ไม่ขนาดนั้นหรอก พี่ก็อธิบายตามประสบการณ์ที่พี่ทำมาน่ะ แล้วนี่เที่ยงพอดีหิวข้าวหรือเปล่า ออกไปกินกับพี่ไหมล่ะ นี่พี่จะให้เด็กใหม่อย่างจี๊ดไปด้วยล่ะคะ มาเถอะนะ ก็จี๊ดเองยังไม่รู้จักใคร แล้วก็ยังไม่คุ้นชินกับถนนหนทางไปเดี๋ยวพี่พาไป ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่ใจดีที่สุดเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวพี่จะเลี้ยงเองด้วยนะ มาใหม่เงินเดือนก็ยังไม่เยอะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองจ้ะ โหย นี่ใจดีคูณ2คูณ3เข้าไปอีกเลยนะคะเนี่ย หญิงสาวชอบเขามาก คนในบริษัทเห็นเธอสนิทสนมกับโตมอนมากเกินไปก็เตือนสติ นี่ พี่ขอเตือนด้วยความหวังดีนะจ๊ะ น้องจี๊ด อย่าเข้าไปสนิทสนมกับหัวหน้าให้มันมากนัก ทำไมล่ะคะ ก็หัวหน้าเขามีแฟนแล้วนะสิ มันจะดูไม่ดีเอานะ ไปใกล้ชิดไปกินข้าวกับเขาทุกวันแบบนั้นน่ะ นี่หัวหน้าแต่งงานแล้วล่ะคะ ก็ยังไม่แต่งหรอก แต่เขามีแฟนแล้ว เป็นแค่แฟนเองไม่เห็นจะเป็นไร ไม่เป็นไรได้ยังไง เป็นแฟนแต่ว่าเขาอยู่ด้วยกันแล้วก็เหมือนเมียนั่นแหละ อย่าริอาจไปเล่นกับไฟเขาล่ะ ตกหลุมรักเข้าไปไม่คุ้มหรอกนะ ถ้าเมียเขาจะมาแหกอกน่ะ ไม่หรอกค่ะ จี๊ดก็แค่ถามดู ไม่ได้คิดจะแย่งแฟนใครหรอก จี๊ดตอบขึ้น แต่แววตาเต็มไปด้วยความเสียดาย พยายามถอยห่างจากเขาแล้ว แต่ก็มักมีเรื่องให้เธอกับโตมอนได้ใกล้ชิดกัน วันหนึ่งเธอทะเลาะกับแม่ ร้องไห้ตากฝนมา ไม่รู้จะไปที่ไหน จึงมาหยุดอยู่ที่หน้าที่ทำงาน โตมอนออกมาจากที่ทำงานเห็นเธอเข้าก็ตกใจ นี่ยังกลับไม่ถึงบ้านเหรอจี๊ด กลับไปแล้วค่ะ แต่ว่าจี๊ดทะเลาะกับแม่ จี๊ดก็เลยเตลิดมาที่นี่ แล้วจะไปไหนต่อ ก็ว่าจะเข้าไปขอนอนในบริษัทนะคะ จี๊ดไม่มีที่ไป เงินก็ไม่ได้เอามาด้วยสักบาท เข้าไปนอนในที่ทำงานทั้งตัวเปียกๆเนี่ยน่ะเหรอ ค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็คงแห้ง ถ้าอย่างนั้นพี่พาไปนอนที่โรงแรมดีกว่านะ เกรงใจนะคะ ไม่เป็นไร พี่พาไปได้ ว่าแล้วโตมอนก็พาจี๊ดมานอนที่โรงแรม หญิงสาวขอร้องให้เขาอยู่เป็นเพื่อน พี่ขอตัวกลับก่อนแล้วนะดึกมากแล้ว อยู่กับจี๊ดนะคะพี่โต จี๊ดกลัว จี๊ดเหงา ไม่ได้หรอกจี๊ด นี่มันดึกมากแล้ว แฟนพี่ก็รออยู่ จี๊ดกลัวจริงๆนะคะ เป็นผู้หญิงอยู่ที่โรงแรมคนเดียว หญิงสาวโผล่เข้ากอดเขา บรรยากาศที่เป็นใจ ด้านนอกฝนก็ตก ชายหนุ่มจึงสุดจะทานทน จึงเผลอไผลมีความสัมพันธ์กับเธอเข้า อย่าบอกใครได้ไหมจี๊ด เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเรา จี๊ดไม่บอกใครหรอกค่ะ จี๊ดรักพี่โตนะคะ รักมาก พี่โตเป็นรักแรกรักเดียวของจี๊ด ขอบคุณมากนะจี๊ดที่เข้าใจ พี่จะพยายามรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองทำ ขอบคุณนะคะ จี๊ดอยากออกมาอยู่คนเดียวไม่อยากอยู่กับแม่แล้ว อยู่ไปก็ทะเลาะกันทุกวัน พี่จะพยายามหาที่พักใหม่ให้ก็แล้วกันนะ โตมอนตัดสินใจมาเช่าบ้านหลังใหม่ให้กับจี๊ด หญิงสาวจึงอยู่ในฐานะเมียลับๆของเขา โดยที่คนในบริษัทเองก็ไม่มีใครรู้ อยู่ๆบริษัทของโตมอนกับสาริกาเกิดมารวมตัวกัน เพราะเจ้าของแต่งงานกัน และเป็นบริษัทที่ทำกิจการแบบเดียวกันด้วย ทีมงานขายจึงแบ่งเป็นสองฝั่ง คือฝั่งโตมอนและฝั่งสาริกา ทีมไหนทำยอดได้ดีกว่า ก็จะได้โบนัสมากกว่า และได้ก้าวขึ้นในตำแหน่งที่สูงกว่า โลกมันกลมเนอะเธอ อะไรล่ะคะพี่ต่าย ก็คุณสาลิกานะสิ เป็นเมียหัวหน้า แต่กลับได้มาทำงานบริษัทเดียวกัน แล้วก็ยังมาแข่งขันกันด้วย อะไรนะคะ คุณสาลิกาน่ะเหรอ เมียพี่โต ใช่นะสิ แล้วผัวเมียดันอยู่คนละทีมต้องมาแข่งกันทำคะแนน เพื่อจะก้าวขึ้นตำแหน่งสูงสุดนะสิ นั่นสิเธอจะแข่งกันยังไงล่ะทีนี้เนี่ย จี๊ดรู้สึกอิจฉาที่สาริกาทั้งเก่ง ทั้งตำแหน่งสูงกว่าเธอ และคนในบริษัทเองก็ดูจะชอบสาริกามากด้วย นี่เธอ ทีมของพี่สาทำคะแนนได้ดีมากอีกแล้วอะ ก็พี่สาเข้ามือวางอันดับหนึ่งนี่นา ยังไงเขาก็ชนะทีมพี่โตอยู่แล้ว ใช่ละ ฉันว่าทีมพี่โตแพ้แน่นอน โอ้ย ผัวเมียมาแข่งกัน ชนะไปเขาก็ไม่สนใจหรอก ใครได้ตำแหน่งมันก็เงินทองของเขากันทั้งนั้นแหละ นั่นสิเธอ พี่โตอาจจะออมมือก็ได้นะเนี่ย เพราะว่าเป็นเมียเขา ไม่หรอก มีลูกน้องอีกเป็นขโยงที่รอโบนัสอยู่ ยังไงพี่โตเขาก็คงทำเต็มที่นั่นแหละ จี๊ดไม่ชอบใจที่ใครๆต่างก็ชมสาลิกา เธอจึงมาหาโตมอที่ห้อง เราต้องชนะนะคะพี่โต เป็นอะไรอะจี๊ด จี๊ดจะพาทีมของเราชนะ ไม่เชื่อพี่ก็คอยดู แล้วจี๊ดก็ทำงานทุกอย่างเพื่อให้ได้ยอดขายที่มากกว่าสาลิกา เธอถึงกับลงทุนยั่วยวนลูกค้า เพื่อให้มาซื้อของทางฝ่ายเธอมากกว่า จนในที่สุดคดีพลิก ทางฝ่ายโตมอนชนะ พี่ไม่อยากเชื่อเลยว่าจี๊ดจะทำได้ จี๊ดก็แค่อยากให้ทุกคนเห็นว่า ในบริษัทนี้ไม่ใช่แค่พี่สาที่เก่ง จี๊ดก็เก่งไม่แพ้เขา เก่งเก่ง เก่งมากๆเลยจ้ะ เก่งกว่าสาอีกนะ ทุกคนชมเธอ แต่โตมอนหนักใจมาก ไม่อยากให้สาริกากับจี๊ดมาแข่งขันกันแบบนี้เลย ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะคะพี่โต หญิงสาวถามเขาเมื่อได้เข้ามาอยู่ในห้องด้วยกันเพียงแค่สองคน จี๊ดอยากเอาชนะสามากขนาดนั้นเลยเหรอ จี๊ดไม่อยากให้ใครชมเขา โดยเฉพาะพี่ จี๊ดอย่าแสดงออกให้มันมากนัก เดี๋ยวคนจะสงสัยเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับจี๊ด เขาไม่รู้หรอกค่ะ วันๆเขาก็สนใจแต่ยอดขาย ไปทำงานเถอะไป พี่มีงานอะไรต้องเซ็นอีกเยอะแยะ หมู่นี้พี่ไม่ไปหาจี๊ดเลยนะคะ ปล่อยให้จี๊ดเหงาอยู่คนเดียวที่บ้านอยู่ได้ ตอนนี้พี่กับสามาทำงานด้วยกัน นั่งรถมาด้วยกันทุกวัน กลับก็ต้องกลับด้วยกัน พี่ปลีกตัวมาไม่ได้หรอก งั้นวันนี้จี๊ดก็จะอยู่กับพี่ที่นี่ตรงนี้ ว่าแล้วหญิงสาวก็ตรงเข้ามากอดจูบนัวเนีย อย่าจี๊ด จี๊ดคิดถึงพี่นะคะ คิดถึงพี่คนเดียว สาลิกาที่กำลังจะเคาะห้องของสามีได้ยินเสียงกุกกักเมื่อได้ยินเสียงครวญครางในห้องนั้นเธอก็ตกใจมือไม้เย็นเป็นนานกว่าที่ประตูจะเปิดออกโตมอนเองก็ตกใจที่เห็นเธอ สามายืนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เพิ่งมาค่ะ สาเพิ่งมาถึงเมื่อตะกี้นี่เอง จี๊ดเขาเอาเอกสารมาให้พี่เซ็นน่ะ ค่ะ น้องจี๊ดพี่ขอคุยกับ คุณโตมอนหน่อยนะจ๊ะ ตามสบายค่ะ เข้ามาคุยงานด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ เอาเอกสารมาให้เซ็นยังเซ็นไม่เสร็จ ชายหนุ่มบอกขึ้นแต่สายตาคมกริบของสาริกาเห็นว่าสามีลืมรูดซิปและกิ๊บติดผมของจี๊ดตกอยู่ เธอกลัวไปหมดใจสั่นไปหมดแต่ไม่อยากโวยวายตอนนี้ จากนั้นสาริกาจึงจับตาดูและแอบติดกล้องเอาไว้เธอตัวชาเมื่ออีกสัปดาห์ต่อมาเห็นทั้งคู่มีอะไรกันในห้องทำงาน หลายวันต่อมาที่ประชุมกำลังคัดเลือกผู้ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการ ที่มีตำแหน่งใหญ่โตมากกว่าโตมอนและสาริกาผู้บริหารลงความเห็นว่าจะเลือกโตมอนแต่ในวิดีทัศน์กลับเสนอภาพที่ทำให้ทุกคนตกอกตกใจ ทุกคนฮือฮากับภาพจี๊ดและโตมอนมีอะไรกันในห้องทำงานจี๊ดอับอายโตมอนเองก็เลิ่กลั่ก นี่มันอะไรกันนะคุณโตมอน ผมไม่รู้นะครับว่าใครเป็นคนมาถ่าย ประเด็นมันไม่ใช่ว่าใครถ่ายประเด็นก็คือคุณมีเมียอยู่แล้วแต่คุณมาทำแบบนี้ได้ยังไงแถมยังเป็นห้องทำงานอีก ผมผิดไปแล้วครับ คุณจะเอายังไง ฉันจะเลิกกับเขาค่ะ สา สาอย่านะสาอย่าเข้าใจผิดผมรักสานะ ฉันเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็นค่ะ ไม่นะสาเราเลือกสานะเราไม่ได้เลือกจี๊ด แต่สาไม่ได้เลือกโตแล้ว สาเป็นคนไม่ใช่สิ่งของที่จะรอให้ผู้ชายมาเลือก พี่โตคะเขาไม่สนไปแล้วก็อย่าไปง้อเขาเลยค่ะ หุบปากนะจี๊ดพี่โต คุณทำผิดกฎของเราผมต้องไล่คุณออกคุณด้วยคุณจี๊ด ผู้จัดการครับได้โปรดเถอะครับ ช่างเถอะนะพี่โตไม่มีบริษัทนี้ความสามารถเด่นๆอย่างพี่ยังไงก็มีคนอื่นรับ ข่าวการผิดศีลข้อ3ของทั้งคู่ทำให้หลายคนยี้แรงไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีคนรับพอไม่มีเงินไม่มีงานก็ทะเลาะกัน นี่อย่าเปิดแอร์ได้ไหมจี๊ด เงินเราก็ไม่ค่อยจะมีค่าแอร์มันแพงแค่ไหนไม่รู้หรือไง ก็มันร้อนน่ะ จี๊ดร้อนจะตายอยู่แล้ว เราไม่มีเงินมากพอจะจ่ายค่าไฟพร่ำเพรื่อนะ โอ๊ยเบื่อบ่นอยู่นั่นแหละ เธอเป็นคนทำให้อนาคตเราสองคนพังเองนะ อย่ามาโทษจี๊ดนะ ตัวเองก็เหมือนกันนั่นแหละ ตัวเองก็นอกใจเมียมาเอากับจี๊ดแทนที่จะโทษตัวเอง โถ่เว้ย โตมอนหงุดหงิดที่อนาคตดีๆของเขาพังลงเพราะผู้หญิงอย่างจี๊ด ส่วนสาริกาเธอ move on จากเขาได้อย่างรวดเร็ว จนเขาสงสัยว่าเธอรักเขาบ้างหรือเปล่า โตมอนสำนึกผิดแต่ก็ได้แต่ชะเง้อคอมองเมียกับชายอื่นควงคู่กัน หญิงสาวทำงานร่วมกับทะเกิง หุ้นส่วนคนหนึ่งของบริษัท จนสุดท้ายก็ปลูกต้นรักกันอย่างงดงาม โตมอนแสนเสียดาย ในขณะที่สาริกาเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ได้เป็นภรรยาหุ้นส่วนคนสำคัญ แต่เขาไม่มีงานไม่มีใครจ้างงาน นอกจากบริษัทเล็กๆ ที่อีกนานกว่าจะเติบโต ส่วนจี๊ดก็ไปทำงานเป็นเด็กนั่งริ้ง สุดท้ายทนลำบากไม่ไหว มีผัวเป็นฝรั่งหนีไปอยู่เมืองนอก ทิ้งให้โตมอนอยู่เดียวดายเพียงลำพัง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบเรื่องสั้นแบบตอนเดียวจบแบบนี้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ